วิธีลดน้ำหนัก ห้า กิโล หนึ่ง อาทิตย์ สูตรเด็ดต้องลอง วันที่ หนึ่ง เช้า โยเกิร์ตธรรมชาติ หนึ่ง ถ้วย เที่ยง ไข่ต้ม สอง ฟอง เย็น สลัดผักน้ำใส วันที่ สอง เช้า น้ำผลไม้คั้น หนึ่ง แก้ว เที่ยง ไข่ต้ม สอง ฟอง เย็น โยเกิร์ตรสธรรมชาติ หนึ่ง ถ้วย วันที่ สาม เช้า โยเกิร์ตรสธรรมชาติ หนึ่ง ถ้วย เที่ยง เกาเหลาลูกชิ้น หนึ่ง ชาม เย็น สับปะรด หนึ่ง ชิ้น วันที่ สี่ เช้า น้ำผลไม้คั้น หนึ่ง แก้ว เที่ยง ส้มตำไก่ย่าง เย็น โยเกิร์ตธรรมชาติ หนึ่ง ถ้วย วันที่ ห้า เช้า น้ำผลไม้คั้น หนึ่ง แก้ว เที่ยง สลัดผักน้ำใสบวกไก่ย่าง เย็น สลัดผักน้ำใส วันที่ หก เช้า น้ำผลไม้คั้น หนึ่ง แก้ว เที่ยง ปลานึ่งหรือปลาย่าง เย็น นมสดรสจืด หนึ่ง แก้ว วันที่ เจ็ด เช้า ข้าวหนึ่งทัพพีบวกไข่ต้ม หนึ่ง ฟอง เที่ยง เกาเหลาลูกชิ้น หนึ่ง ชาม เย็น สับปะรด หนึ่ง ชิ้น